อ้าวเดี๋ยวไปแจกก่อนสติ๊กเกอร์ ไปแจกสติ๊กเกอร์ก่อน ขั้นเทพนะครับโอ้ มือปราบมือปราบ อายุรานามก็รวมรถกับคนก็100 ปี ประมาณนั้นนะครับ ดอกยางเต็ม โดดดงโดดดง โอ้โห โอ้มีแนวถอนมีแนวถอน พ่อใหญ่เสิร์ฟพ่อใหญ่เสิร์ฟแล้วพ่อใหญ่ โอ้ จัดก่อนจัดก่อนลูกพี่จัดก่อน มีแนวถอนมีแนวถอน
ไปตัวมา
เป็นก็อยู่เลยเป็นเพี้ยนนะเว้ย
เนี่ยอันบ่าวแปะเนี่ยบ่าว
อ่อน
ฮะ
นี่
ไปแรกไปแรก
เต็มเลย
แปะรถ สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
เฮ้
นี่บ่ได้เพื่อนไอ้มุดตรงนี้นี่ช่วยกง
นี่นะมันนี่
เออ
จวดว่า
เท้าแปะเนี่ยเอา
จวดซะว่า
นี่แปะเนี่ย
นี่บ่ได้เพื่อนยุ่ง
ฮะ
ไปเปียกของน้องนี่
นี่แปะสติ๊กเกอร์วันเนี่ยนี่
ไอ้เพิ่นจวดมันลี ว่าเต้ว่าเต้ ไอ้เจ้าบ่อยช่วยอังอยู่เพื่อที่ว่าการเลย
ยูทูบ
ฮะ
บอกงานเกลเนี่ยแซง
นะ
บอกงานแต่เรื่องเนี่ยบอกงานเนี่ย ผสมสักที
เอาเลยเอาเลย
ไปบอกงานบุกเบิกกี่จุดนี่คือว่ารถกลางรถนอกนี่คือ
ได้พอฮดบ่
โอ้โหนี่เก่งเลย
เรียบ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 บ่ ลูกพี่ว่างานปราบแบบนี้มันไม่ค่อยจะสะใจเท่าไหร่นะครับ ลูกพี่บอกว่าต้องให้ไปนุ่น ไป บุกเบิกไร่ แบบดินกองโตๆไถนานะครับเสียงท่อมันจะลั่น แบบนี้ก็ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ กินแบบนิ่มๆนะครับวันนี้มันกินหมู มือปราบขั้นเทพ เดี๋ยวจะไปเจอมือปราบครับ6600 ฟอร์ด ดอกยางเต็มนะครับเสื้อลาย โอ้ ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ หลังคานี่หลังคาสร้างขึ้นมาเองนะครับ หลอดไฟสปอตไลท์2ดวงเอาอัดดิน ใส่ผานใบมีดเอา ยังไม่ครึ่ง คันเร่งเลย งานหมูจริงๆนะครับ จะเอาให้เรียบครับนี่ โอ้โอ้โอ้กำแพงเด้อหัวหน้าหัวหน้ากำแพงเด้อ เดี๋ยวก็ทะลุกำแพงแล้ว อัดมาเลยลูกพี่อัดมาเลย อัดเลยอัดเลยอัดเลย โอ้ เครื่องยังแห้งนะครับนี่ ไม่มีเยิ้มนะครับ เจ้าของรถนี่ดูแลรถได้ดีมากนะครับผม ไม่ค่อยจะอัด กำลังเท่าไหร่นะครับถนอมรถนะครับถนอม ถือว่าบำรุงรักษารถได้ดีนะครับผม ขนาด100 กว่าปี รวมกับคนขับนะครับ100 กว่าปีรถก็ประมาณสัก30 กว่าปีนะครับรถ ประมาณนั้นแหละประมาณ30 กว่า เก่านอกใหม่ไทย ล้อยังไม่ฟรีเลยลูกพี่เอ้ย ดอกยางใหม่นะครับดอกยางใหม่ ยางเต็ม เอาละครับวันนี้ก็ ต้องลา FC ไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับเอากำแพงหัวหน้า ครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ